ตอนแรกคือผมไม่ได้กะจะเล่นเบสหรอก คือผมกะจะไปตีกลอง คราวนี้พอไปเข้าห้องซ้อมด้วยกันใช่ไหมเพื่อนผมคนที่แม่งตัวใหญ่กว่า
อืม
มันก็ไปนั่งที่กลอง แล้วยังไม่มีใครเล่นเบสไง เพื่อนมันบอกเฮ้ยป๊อกเล่นเถอะลองดู
อืม
จนมันสนุกของมัน
ครับ
หลังจากนั้นพอเข้ามหาลัยปึ้งก็เริ่มรวมวงกับเพื่อนๆตอนนั้นเล่นกลางคืนกัน ตอนนอนนาลีนั่นคือพี่นอเริ่ม
จะถามกลับว่าเป็นจุดเริ่มของวง zeal ด้วยหรือเปล่าตอนนั้น
เป็นจุดเริ่มวง zeal เลย
แต่ก่อนแต่ไรเข้าใจ ว่าการเป็นคนรัก คือเรียนรู้กันและกัน แต่ถ้าใครคนหนึ่งไม่ใช่ตัวจริง ก็คงต้องจากกัน เหมือนดังเรื่องเธอกับฉัน
คือตอนแรกกับผมก็อยู่วง ของมหาลัยใช่ไหมอยู่ที่มหาลัย
อ่าฮะ
ก็รวบรวมกับเพื่อนๆทำวง soul วง funky กันก็เล่นกลางคืน คราวนี้เนี่ยช่วงนั้นนะก็ไปได้ไปพูดคุยกับไปเจอกับพี่นอที่เบเกอรี่อยู่บ่อยๆ
ครับ
แล้วก็พี่นอก็ได้ทำอัลบั้มชุดที่2ให้กับพี่ออน
อืมของออนารีที่พิว
พอพี่ทำให้เสร็จปุ๊บคราวนี้มันต้องการ backup ไปเล่น
ครับ
พี่นอบอกให้ป๊อกลอง audition หน่อยพอผม audition เบสเสร็จปุ๊บพี่นอมาเฮ้ยมีกลองที่มหาลัยป่าวะผมก็ไปดึงไอ้เคนมา ดึงไอ้เคนเสร็จคราวนี้พี่เอพอจากพี่
อ่าเขาเป็นเพื่อนกับชู
เอไปเพื่อนพี่ชุก็ดึงพี่ชุมา แล้วคราวนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะทำวงของตัวเองนะคุยกับเคนกับพี่ชุอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืม
ก็เริ่มจุดนั้นก็เริ่มแบบ หยุดจากการเล่นกลางคืนมาเพื่อที่จะทำวง zeal
อย่างบทบาทเฉพาะเบสนะอย่างเฉพาะเบสในดนตรีที่มันเป็น soul funk แบบที่ป๊อกชอบเนี่ยเบสจะค่อนข้างมีสีสันแต่พอมาทำ zeal ปั๊บเนี่ย มันต้องหายเสน่ห์ของ
หายแบบนั้นไป
หายไปงั้นไป
ใช่
คิดยังไงกับเรื่องตรงนี้หรือว่าพยายามจะทำอยู่หรือเปล่า
ไม่แต่ผมโอเคนะ
อืม
ผมโอเคที่มันหายไปเพราะผมเคยมีพยายามหลายๆครั้งที่พยายามจะ ใส่ลีลาของมันก็แล้วแต่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอเราใส่ไปหรือเราทำไปมันเป็นการขัดขืนเพลงเกินไปจนเรารู้สึกว่าเราต้องเริ่มทำความพยายามทำความเข้าใจกับดนตรีแบบนี้นะ
อืม อืม
ในเรื่องของอารมณ์แบบนี้นะถ้าเราลองกลับมาคิดง่ายๆในรูปแบบที่มันเป็นดนตรีร็อกของมันจริงๆอ่ะก็เล่นแค่นำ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 เฮ้ย
อ่า มันก็สนุก
มันไปตามอารมณ์มันรู้สึกสนุกไปกับมันมากกว่า
อืม
แต่ถ้าเกิดเราไปเล่นดนตรีกลับไปเล่นดนตรีโซลแล้วฟังที่อีก
อืม
เราจะมาขัดขืนมันด้วยการแค่นี้มันก็ไม่สนุก
ก็ไม่ได้
หมดชีวิตฉันให้เธอ
ป๊อกเล่นเบสจนป่านนี้ต้องมีไอดอลแน่นอน
มีพี่
เป็นใครเป็นไอดอลของป๊อกครับ
จริงๆไอดอลมันต้องมีคนเดียวป่ะผมไม่แน่ใจแต่ถ้าสำหรับผมอ่ะผู้ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ผมได้มันมีหลายคนหลายรูปแบบอย่างผมเห็นพี่เล่นอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าพี่แม่งเป็นไอดอลในทางด้านแบบความคล่องตัวสูง
แม่งเป็นนะ
วิธีคิดแบบเนี้ย
อืม
ที่เราไม่มีและเราชอบหรืออย่างพี่ประเดถ้าเป็นคนไทยนะพี่ประเดอย่างเงี้ย
โอประเดนี่หายไปนานมากไม่ได้ข่าวเลย
ใช่พี่ประเดนี่เขาตัวหนึบหนับหนึบหนับเล่นแบบหนึบหนับปรับ
อืม
sound ดีหรืออีกคนนึงอย่างพี่ก้อ
อืม
นี่ก็สไตล์วางโน้ตสวยวิธีการ move จากคอร์ดไปคอร์ดนึงจะแบบมีวิธีแบบเหมือนถ้าเกิดเป็นฝรั่งก็พวกเจมส์เจเมอร์สันพวกนาธานวัตพวกโมทาวอะไรเงี้ย
หยุดรักครั้งนี้ต้องทำยังไงยิ่งคิดยิ่งเหมือนว่าในหัวใจมีเธอเข้ามาอยู่กลางหัวใจฉัน
เคยมีช่วงที่ท้อหนักๆมั้ง
โห ตอนเรื่องเล่นดนตรีใช่ไหมพี่
ใช่
มีหลายช่วงเลยนะ
เคยถึงแบบขั้นแบบก็อยากจะเลิกเล่นอะไรอย่างงี้ไหม
จริงมี
อืมแล้วทำยังไงคิดยังไง
มันเหมือนว่ามัน ทำไมมันได้แค่นี้วะหมายถึงว่ามันก็ติดขัดงานก็น้อย
อืม อืม
ค่าใช้จ่ายก็ไม่พอนะ
อืม
เลิกเลยก็แล้วกัน พอหยุดคิดว่าเลิกเลยก็แล้วกันก็มานั่งคิดแล้วจะทำอะไรละมึงอ่ะ <laughs> นึกออกว่าในเมื่อ
อืม
ผมก็เล่นดนตรีมาตั้งแต่ป.6 ป.คลาริเนต
อืม
จนตอนนี้อายุ 20-30 กว่าคือมันมาครึ่งชีวิตแล้วอ่ะ
อืม
มึงจะทำอะไรไอ้ป๊อก
จับมือเธอเอาไว้ข้างกาย
มึงก็ลุยทางนี้แหละ
อืม
ก็แค่ทำให้มันดีเดี๋ยวมันก็วันพรุ่งนี้มันก็จะได้ของมันเองไอ้เหนื่อยไอ้ท้อมันก็มีกันทุกคนนะเพราะเวลาผมคุยกับนักดนตรีหลายๆคนหรือใครหลายๆคนมันก็มีจุดนี้กันทั้งหมดแหละแต่ยังไงล่ะแล้วคุณจะไปขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ
อืม
ถามว่าขนาดดนตรีคุณมาทั้งชีวิตอ่ะคุณรู้จักมันมากที่สุดแล้วอ่ะคุณยังเหนื่อยเลยแล้วคุณไปทำก๋วยเตี๋ยวอ่ะคุณไม่เคยรู้จักมันเลยอ่ะก็ทำอันนี้ให้มันดีมันน่าจะยังมีหนทางที่แม่งจะทำให้แบบไปได้อีกเยอะ
ไม่ว่าจะนานนานเท่าไร หมดทั้งหัวใจ
เล่นดนตรีจุดเริ่มต้นหรือจุดเริ่มแรกมันก็คือความรักและความชอบผมว่าเราอย่าลืม เรื่องนั้นไปผมจะชอบบอกใครหลายๆคนว่าผมจะมีวิธีฝึกวิธีสอนหรือวิธีคิด อย่างหนึ่งก็คือฟังดูฝึกเล่น
อืม
ฟังเพลงเยอะๆดูก็ออกไปหาที่ดูต่างๆนานาบ้างดูของจริงอ่ะ
อืม อืม อืม
ฝึก
อ่า
พอดูเสร็จฟังเสร็จก็กลับมาฝึกตัวเอง
ประมวลผลด้วยตัวเอง
พอมาผลพอฝึกเสร็จปุ๊บก็ต้องเล่นต้องไปหาที่เล่นหาที่ลงหาวงเล่นทำครบ4อย่างนี้ผมว่ามันก็จะสามารถที่จะ
อ่า
ผมว่ามันไปได้นะ
เสียใจกับรักเราที่ไม่เป็นเหมือนฝัน
ยังไงถ้าชอบวง zeal ก็ติดตาม ข่าวสารของเขาได้จากแฟนเพจหรือว่าเว็บไซต์อะไรต่างๆนานานะครับ สำหรับวันนี้ผมกับป๊อกก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ว่าจะนานนานเท่าไร หมดทั้งหัวใจ